สาวก iPhone เช็คด่วนเจอแบบนี้ให้ระวังถูกดูดเงินในบัญชี รีบลบก่อนหมดตัวเลยค่ะ ส่วนจะเป็นอะไรยังไงบ้าง บุ๋มมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบห้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคน ซึ่งคลิปวิดีโอนี้มาประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกต่อข่าวกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆ ใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็พาทุกคนมาเช็คนะว่าใครใช้ iPhone นะคะ ก่อนดูดเงินเกลี้ยงบัญชีนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพหลอกลวงให้ผู้ใช้ iPhone นะคะ ติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมนะ โดยจะหลอกให้โหลดแอปนะคะ ผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บปลอมนะคะ เมลปลอม เอส เอ็ม เอส ปลอม หรือว่าลิงก์ปลอมก็มีนะทุกคน คือส่งข้อความมากันแบบเยอะมากๆในแต่ละวันนะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะโหลดมาโดยที่ไม่รู้ตัวอาจจะเผลอไปแตะลิงก์อะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่ใช้ iPhone จะรู้ดีนะคะว่าแอปปลอมเนี่ยไม่มีให้โหลดใน App Store นะคะทุกคน แล้วก็มักจะเลียนแบบแอปจริงนะคะ อย่างเช่นแอปของหน่วยงานต่างๆ เพื่อดูดข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ก่อนจะโอนเงินออกจากบัญชีนั่นเองค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะบุ๋มก็ได้ข้อมูลมาจากตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี นะคะ จึงขอแนะนำว่าให้เช็ค iPhone ของคุณนะคะ ว่ามีการติดตั้งโปรไฟล์แปลกปลอมหรือไม่นะคะ ถ้ามีนะคะก็ให้ทำการลบทันทีค่ะทุกคนตามขั้นตอนดังนี้เลยนะคะ ซึ่งเข้าไปที่ตั้งค่านะคะ ตั้งค่าทั่วไปแล้วก็การจัดการ วี เอ็น พี แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ในส่วนของโปรไฟล์กำหนดค่า หากมีโปรไฟล์ที่เราไม่รู้จักนะคะ หรือว่าโปรไฟล์แปลกปลอมนะคะ ที่ไม่ได้มาจากระบบ ซึ่งสังเกตจากชื่อบริษัทนะคะ หรือว่าด้านล่างโปรไฟล์ก็ให้ลบออกทันที โดยคลิกที่โปรไฟล์นะคะ จากนั้นกดปุ่ม remove profile นะคะ หรือว่าเอาโปรไฟล์ออกเพื่อลบออกนั่นเองนะคะ ครั้งนี้นะคะ หากท่านไหนหรือว่าใครที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์ สามารถแจ้งเข้าไปที่ศูนย์ เอ โอ ซี นะคะ สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะ เพื่อทำการอายัดบัญชีคนร้ายและดำเนินคดีตามกฎหมายกับมิจฉาชีพนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลนะคะ จากตำรวจสอบสวนกลางค่ะนะคะ ก็แจ้งเรื่องเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับใครที่เจอแบบนี้นะคะ ช่วงนี้มิจฉาชีพก็คือมาในทุกๆรูปแบบเลยนะทุกคนคัดกรองกันเอาเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่เช็คแล้วก็ตรวจการตั้งค่าของ iPhone กันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะเจอกัน